อ่า สวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิว เอ่อ หูฟังของ Tarfalgar Law ซึ่ง ติดหนัก ติดละครตัวนี้หนัก ตัวละครตัวนี้หนัก เลยสั่งมา เดี๋ยวร้านที่ไปสั่งนี่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกที น่าจะได้เนาะ แล้วก็บอกชื่อไป อืม มา ออกมาดูกัน เออไม่ต้องโว้ย อึบอึบอึบขอสักสองนาที เอามันออกมาให้ได้ โอเคละ มา มาดูข้างกล่องมัน ขอโทษนะฮะ มันอาจจะมืดไปนิดหนึ่ง มีลำแมงมืดใช่ไหม นี่มันจะเป็นของวอลคอลอยชิมิ ใช่ไหมฮินดูฮัตสึนี่มิคุอยู่ข้างหน้า โอ้ยเชียเอ้ย มา กล่องก็ทิ้งไว้ตรงนั้น ของเด็ดมันคือหูฟัง โอ้ยสาย กล่องมันทิ้ง นี่ตุ๊กตาวันเกิด เอออีซุสของดีด้วย หมายถึงคอมนะ นี่รูปลายจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ของโทรก็ สัญลักษณ์กลุ่มจุลสลัดไพเรตฟอร์ฮาร์ด หรือฮาร์ดไพเรต แล้วนี่ก็เป็นโลโก้ของ One Piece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  ทำไมมันพีชอย่างนี้ไม่ใช่ละ นี่ข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกัน มันพับได้เอิบนี่พับได้พับได้พับได้เว้ย เนาะ เฟี้ยวฟ้าวมังกรแก้วไม่ใช่ โอ้ยแม่จังโว้ย ทำขี้ซ้ายมันถนัดวะ นี่พับได้ พกพาไปไหนมาไหนก็ได้ แล้วอีกอย่างคือเสียงมันโคตรดีอะ เสียงดีมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไม่มีใครมาราไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครพูด ไม่อยู่กับเรา ไม่ใช่ อ่าขอจบการรีวิว ฮะ โอเคค่ะไปกันต่อ ขอจบการรีวิวไปแค่นี้เมื่อกี้มีเรื่องเคลียร์กับแม่นิดหน่อยนะ บ๊ายบายครับ see you.